นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เยนังอคันติสัทธายะ วิปัสสันเนนะเจตัสสา สัมเมวะอันนังทัสติ อัสมิงโลเกปะรังวิจาติณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระสัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสของท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ปรารภเหตุคือวันพระอัตธรรมสวนะ มารวมกันอยู่ณยังศาลาการประเรียนของวัดใหญ่ชัยมงคลแห่งนี้ ก็เพื่อได้ประกอบตอนการกุศลทั้งหลาย มีการ ถวายทานมีการสมาทานศีลและมีการฟังเทศน์ฟังธรรมตามประเพณีเป็นอาทิตย์ ก็จะได้ดำเนินความตามวาระพระบาลีธรรมีกถา ที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเทศบทณเบื้องต้นนั้นว่า เยนังขันติ สัทธายะวิปัสสันเนนะเจตสาตเมวะอันนังทัชติ อาจมิงโลเกปรังวิจัก ซึ่งแปลเป็นภาษาไทย ได้ใจความว่า บุคคลเหล่าใด มีจิตผ่องใส ย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธา บุคคลเหล่านั้น ย่อมได้ข้าวนั้นเอง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนี้ และด้วยว่าคนเราทั้งหลายนั้น ไม่ได้อยู่แต่เพียงคนเดียวในโลก เรามีครอบครัวมีญาติมิตรมี เพื่อนฝูงมีสังคม อยู่รวมกัน เป็นครอบครัวเป็นบ้าน อยู่รวมกัน เป็นอำเภอเป็นตำบลเป็นจังหวัดเป็นประเทศ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานในส่วนของตน ที่จะได้ทำงานการ เพื่อแสวงหาทรัพย์สินมา นำมาจับจ่ายใช้สอย ให้ถูกต้อง ตามหลักตามธรรม ดังที่องค์สมเด็จพระศาสดาได้ทรง ตรัสไว้ในอธิปยสูตร ปัจจยนิบาต ว่า เมื่อแสวงหาทรัพย์มาได้โดยชอบโดยสุจริตแล้ว เราควรจะนำไปทำอย่างไร เราควรจะนำไปทำ ในสิ่งห้าอย่างด้วยกัน ก็คือเมื่อได้ทรัพย์มาโดยสุจริต อย่างแรกที่จะทำก็คือนำไปบำรุง ตนเอง บิดามารดา บุตร ภรรยา บ่าวไพร่ เหล่านี้ให้ได้มีความสุขมีความสำราญ ส่วนที่สอง ก็ให้นำทรัพย์ ที่ได้มาด้วยความสุจริตนั้น นำไปบำรุง มิตรสหาย ให้ได้ความสุขความสำราญ ในส่วนที่สามก็ให้นำทรัพย์ที่หามาได้โดยสุจริตนั้น กันไว้เพื่อใช้ ป้องกันภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าภัย จากน้ำ ภัยจากไฟ ภัยจากพระราชาภัยจากโจรหรือภัยจากทายาทที่ไม่เป็นที่รัก ในส่วนที่สี่พระพุทธองค์ทรงให้ การไว้เพื่อนำไปทำพลีกรรม นำไปทำพลีก็คือนำไปทำการอุทิศ ทำพลีแก่ญาติทำพลีแก่แขกคือนำไปต้อนรับแขก นำไปทำพลีแก่ ราชการคือนำไปเสียภาษีเสียอากร นำไปทำดีแก่ผู้ที่ล่วงลับก็คือการนำไปทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นำไปทำดีแก่เทวดา ก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาทั้งหลายเพื่อที่เทวดาทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อรู้ว่าเราทำดีที่ส่วนกุศลไปให้จะได้คิดว่าคนเหล่านี้แม้ไม่ใช่ญาติไม่ใช่คนรู้จัก ก็ยังทำบุญที่ส่วนกุศลให้กับเราเราก็มีอันต้องคุ้มครองคนเหล่านี้ไว้ ในส่วนที่ห้าเป็นส่วนที่สำคัญที่จะได้นำมาแสดงในพระธรรมเทศนาในวันนี้ คือพระพุทธองค์ทรงให้นำทรัพย์ที่หาได้โดยสุจริตนั้น มาบำเพ็ญทักษิณาทาน อันมีผลเลิศอันเพื่อสู่แก่สวรรค์อันมีวิบากเป็นสุข ไว้ในบรรดาทักขิไณยบุคคลคือบุคคลอันพึงบูชาทั้งหลาย ในหัวข้อของทานนั้นคำว่าทานมีด้วยกันอยู่ทั้งสิ้นสองนัยยะหรือสองความหมาย ทานอย่างหนึ่งหมายถึงวัตถุ ที่เราให้กัน อันนี้เรียกว่าวัตถุทาน ทานอีกอย่างหนึ่ง หมายถึง เจตนาเป็นเหตุให้ อันนี้เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของเจตนา ในส่วนของวัตถุทานนั้น พระพุทธองค์ทรง ตรัสไว้ มีด้วยกันทั้งสิ้นสิบอย่าง ที่ทรงยกขึ้นมาแสดงไว้คือข้าวอย่างหนึ่ง น้ำอย่างหนึ่ง ผ้า ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอมเครื่องลูบไล้ ที่อยู่ที่อาศัยและดวงไฟดวงประทีป เหล่านี้เป็นวัตถุอันพึง ให้เป็นทานแก่กันและกัน ในสังยุตตนิกายประธานวัค ท่านได้กล่าวถึง อานิสงส์ของการถวายสิ่งต่างๆไว้ แตกต่างกัน คือการถวายข้าวถวายน้ำ เป็นเหมือนกับเป็นการให้ กำลัง ให้พลังแก่กันและกัน การให้ผ้าเป็นการให้ผิวพรรณให้ความผ่องใส การให้ยานพาหนะหรือให้ความสะดวกในการเดินทางเป็นการให้ความสุขทางทางกายและทางใจ การให้ประทีปดวงไฟ ก็เหมือนกับการให้ดวงตาให้สามารถมองเห็นได้การให้ที่อยู่อาศัย เปรียบเสมือนการให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ได้กล่าวมาคือให้ทั้งกำลังให้ทั้งผิวพรรณให้ทั้งความสุขทางกายทางใจให้ทั้งดวงตา แต่ที่สูงที่สุดก็คือการให้ธรรมะ เพราะธรรมะนี่เป็นการให้ สิ่งที่ไม่ตาย สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้ธรรมะ นี่มีผลสูงไปจนถึงการบรรลุอมตะมหานิพพาน ก็คือการให้ความไม่เกิดไม่ตายต่อไปนั่นเอง อันนี้คือส่วนของวัตถุทาน ในส่วนของเจตนาหรือเจตนาเป็นเหตุทำให้เกิดการให้ทานคือในส่วนของทานนามธรรมนั้น ในการให้ทานในการถวายทานนั้น เรามีเจตนาด้วยกันทั้งหมด สามขั้นสามตอนสามช่วงเวลาด้วยกัน ช่วงแรกตอนแรกก็คือปุพพเจตนา คือเจตนาก่อนที่จะให้ อันนี้เป็นเรื่องของการมีจิตคิดเจตนาตั้งใจจะทำการให้ไปตระเตรียมไปแสวงหาไปขวนขวายเตรียมวัตถุทานเตรียมของที่จะให้ต่างๆนานา อย่างที่สองคือมูลชนะเจตนาอันนี้เป็นเจตนา ใน ขณะที่ให้การให้กับมือการให้ด้วยตัวเอง จะทำให้เราเกิดความปีติยินดีเกิดบุญเกิดกุศล เกิดเจตนาที่ดีเกิดใจที่ดีขึ้นในขณะที่เราทำการให้ด้วยความเคารพ อปราปรเจตนาอันนี้เป็นเจตนาหลังจากให้ ให้ไปแล้วรักษาจิตรักษาใจไว้ให้ดี ไม่เสียดาย ก็เสียดายขึ้นมาเจตนาในส่วนที่สามคือเจตนาที่จะให้ก็จะเสียไป วัตถุทานไม่จำเป็นต้องมากมาย วัตถุทานเพียงเป็นของที่ได้มาโดยบริสุทธิ์เพียงแต่ว่ามีเจตนาดีในทั้งสามอย่างอย่างเช่นในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวถึงบรรดาพระอรหันต์หลายองค์ ที่ชาติก่อนได้เคยถวายเพียงสิ่งเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นมะละกอเป็นดอกหน้าเป็นขนมเป็นรองเท้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถวายไว้ แล้วก็ได้ผลได้อานิสงส์ ก็คือแม้จะเป็นของเล็กน้อยแต่มีเจตนาดี จะทำให้ ท่านเหล่านั้นไม่ตกลงไปสู่ในที่ชั่วคือไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ตลอดจนกระทั่งในภพชาติสุดท้ายได้มาเกิดเป็นพระ ได้มาเกิดแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ครับ ในเรื่องของทาน ยังมีทาน อีกอย่างหนึ่งคือมีทั้งทานของสัตบุรุษ และทานของอสัตบุรุษ ทานของสัตบุรุษนี่ดีสัตบุรุษนี่หมายถึงผู้ที่ สงบแล้วผู้ที่สงบผู้ที่ระงับแล้ว ทานของฝ่ายดี และฝ่ายไม่ดี อันนี้พระองค์ทรงตรัสไว้ในปัญจกนิบาตคุตตรนิกาย ว่าทานของสัตบุรุษหรือการทำทานให้ดีนั้น จะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งสิ้นห้าอย่าง คือการทำทานด้วยความเคารพ ทำทานด้วยความเคารพที่หมายถึงมีความเต็มใจ มีความยิ้มแย้มมีความแจ่มใส ในการให้ไม่ใช่ให้แบบสักแต่ว่าให้ไม่ใช่ให้แบบว่า จำใจให้ อย่างที่สองคือต้องมีความยำเกรง มีความยำเกรงคือมีความเคารพในทานของตนแล้วก็เคารพในตัวผู้รับด้วย ประการที่สามที่จะทำให้มีผลอานิสงส์มากคือเป็นทานของสัตบุรุษนั้นคือต้องทำการให้ทานด้วยมือตนเอง ซึ่งจะได้ผลดีกว่าการฝากคนอื่นให้ ต้องทำทานโดยไม่ทิ้งขว้าง ไม่ทิ้งขว้างคือหมายถึงให้ทานโดยสม่ำเสมอ ทำเป็นประจำ และอย่างสุดท้ายของสัตบุรุษที่จะทำการให้ทานคือต้องเห็นผลจึงจะให้เห็นผลที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าหวังผลว่าทำ สิบจะได้ร้อยทำร้อยจะได้พันทำพันจะได้หมื่นแต่เห็นผลในที่นี้ย่อมหมายถึงเชื่อว่าทานนั้นมีจริงเชื่อว่าผลของทานนั้นมีจริงเชื่อว่าหากทำทานไปก็จะเกิดเป็นกุศลเป็นผลบุญ ย่อมมีวิบากอันดีตามติดแก่ตัว ส่วนของอัตตบุรุษก็ตรงกันข้าม คือทำทานด้วยความไม่เคารพด้วยความไม่ยำเกรงทำโดยความไม่ยุติธรรมทำโดยคุ้มค่าและทำโดยไม่เห็นผลอันนี้เป็นทานของอัตตบุรุษอันนี้นัยยะที่หนึ่ง นัยยะที่สอง คือจากทำทานจะได้ผลมาก ต้องประกอบด้วยศรัทธา คือประกอบด้วยความเชื่อ เชื่อในเรื่องของทานเชื่อในเรื่องของผลของทาน ต้องประกอบด้วยความเคารพ ต้องทำ ตามกาล ทำตามกาลนี้เป็นพิเศษ ปกติทำทานทำทุกวัน ดีอยู่แล้วแต่ทำตามกาลเนี่ยจะได้ผลเป็นพิเศษ ทำตามกาลนี้ก็ได้จำแนกแจกไว้ ก็มีอย่างเช่นอาหารกุศลทาน คือการให้แก่ผู้ที่มาเยือน ยังมีแต่ทานให้แก่ผู้ที่จะไป ที่อื่น ทุกที่กทานอันนี้คือการให้ในคราวที่ข้าวยากหมากแพงขาดแคลน นวสีสทาน อันนี้การข้าวใหม่ คือหมายถึงเวลาข้าวออกมาใหม่ๆก็นำมาทำทานนวพละทาน อันนี้คือให้ทานผลไม้ใหม่ เหล่านี้เรียกว่าเป็น ทานตามกาลคือไม่สามารถทำได้ตลอด จะต้องมีเวลาที่เหมาะสม ข้าวใหม่ผลไม้ใหม่ได้ออกทุกปีคนจะมาคนจะไปไม่ได้เกิดขึ้นตลอด แต่ในบางสูตรบางตำราท่านก็ได้รวมเอาข้าวใหม่ผลไม้ใหม่ไว้ด้วยกัน และท่านเพิ่มที่ลานิกทานคือการให้ทาน แก่ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย นี้ก็เป็นอย่างเลย อันนี้เป็นการทานคือเป็นทานได้ตามกาลไม่สามารถทำได้บ่อยๆถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเกิดขึ้น สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในนัยยะที่สองนี้ของการให้ทานโดยความเป็นกุศลของสัตบุรุษนั้น ก็คือต้องให้ทานแบบไม่กระทบตนและก็ไม่กระทบผู้อื่น อันนี้เรื่องสำคัญอีกอย่างเลย บางท่านให้ทานโดยการกระทบตนเองคือให้ไป แล้วตัวเองเดือดร้อนก็มี ให้ไปแล้วผู้อื่นเดือดร้อนก็มี คิดว่าจะทำทาน บางที ลูกเมีย บุตรภรรยาที่บ้าน ต้องได้รับความลำบากของตัวเองทำทานจนเกินตัวนี้เรียกว่าทำทาน กระทบตนเองและกระทบผู้อื่นซึ่งเป็นไม่เป็นส่วนที่ ดี พระเจ้าปเสนทิโกศลเคยได้ทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า บุคคลควรให้ทานในที่ใดพระองค์ทรงตอบว่าให้ทานในที่จิตเลื่อมใส คือมีจิตเลื่อมใสในที่ไหนก็ให้ให้ทานที่นั้น แต่ถามต่อว่าทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงจะมีผลมาก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าให้แก่ท่านผู้ที่มีศีลมีผลมากให้แก่ผู้มีศีลหามีผลมากไม่ก็คือมีผลน้อย อย่างไรก็ดี ในการให้ทานนั้นพระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดประเภท คือเป็นปาฏิปุริยทานคือให้โดยเจาะจงและสังฆทานคือให้โดยไม่เจาะจง ทั้งหมดยี่สิบเอ็ด ประเภทยี่สิบเอ็ดขั้นของผลที่เกิดขึ้น คือไล่ ไล่เรียงจากน้อยไปหามากการให้แก่สัตว์เดรัจฉานให้อายุให้วรรณะให้ปฏิภาณให้สุขะให้พละจากผู้ให้ ไปเป็นระยะเวลาทั้งสิ้นหนึ่งร้อยชาติ ถ้าขยับมาให้แก่ปุถุชนผู้ทุศีลคือผู้ให้มีศีลอันนี้มีผลหนึ่งพันชาติ ให้แก่ผู้มีศีล มีผลหนึ่งแสนชาติให้แก่ปุถุชนผู้ไม่ยินดีในกามนอกพุทธศาสนาอย่างเช่นนักบวชหรือฤาษีที่ได้ฌานอันนี้มีผลเป็นแสนหกชาติอันนี้มีผลจำกัดคือสามารถนับได้ว่าให้กี่ชาติกี่ชาติ แต่ว่าปาฏิปุริยทานคือให้โดยเจาะจง ยังมีชนิดที่ให้ผลไม่จำกัดคือไม่สามารถนับได้ว่าจะให้ผลไปกี่ชาติกี่ชาติยังมีอีกสิบขั้น คือให้แก่บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ให้แก่พระโสดาบันบุคคล ให้แก่บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามีผล ให้แก่พระสกทาคามี ให้แก่บุคคลที่ทำให้แจ้งซึ่งอนาคามีผล และก็ให้แก่พระอนาคามี ให้แก่บุคคลที่ทำให้แจ้งซึ่งพระอรหัตผล และให้แก่พระอรหันต์ การถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และอนาธิติคือการ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง อันนี้เป็นเรื่องของปาฏิปุริยทานซึ่งยังมีอานิสงส์ผลไม่เท่ากับการถวายสังฆทาน ซึ่งมีด้วยกันเจ็ดขั้นด้วยกัน ก็คือการถวายในสงฆ์ทั้งสองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อย่างที่สองคือการถวายในสงฆ์ทั้งสองฝ่าย เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วอย่างที่สามคือการถวายในภิกษุสงฆ์ อย่างที่สี่คือการถวายในภิกษุณีสงฆ์อย่างที่ห้าคือการถวายในบุคคลที่ขอมาจากสงฆ์ทั้งสองฝ่าย บุคคลที่ขอมานี่หมายถึง หมายถึงเจ้าภาพหรือทายกต้องการจะถวายทานก็ได้ไปบอกสงฆ์ว่าขอบุคคลขอพระจำนวนเท่านั้นเท่านี้เพื่อที่จะไปรับถวายทานอันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สงฆ์ได้ให้มาคือสงฆ์จะจัดใครจัดองค์ไหนมาให้ก็ตามนั้น อย่างที่หกคือการถวายในบุคคลที่ขอมาจากภิกษุสงฆ์และที่เจ็ดคือการ ถวายใน บุคคลที่ขอมาจากภิกษุณีสงฆ์ ในการถวายสังฆทานนี้พระองค์ทรงตรัสว่าแม้แต่โคตรภูภิกษุผู้ทุศีลคือในอนาคตอันไกล จะมีภิกษุผู้ผู้ทุศีลที่เรียกว่าโคตรภูภิกษุ มีเพียงผ้าเหลืองผูกข้อมือไม่รักษาศีลไม่รักษาธรรมใดๆก็ยังมีอานิสงส์ผลบุญมากแต่ทั้งนี้ต้องอยู่ที่ตัวเจ้าภาพด้วย ต้องอยู่อยู่ที่ตัวเจ้าภาพคือผู้ถวายทานนี้ต้องมีความเคารพยำเกรงต่อสงฆ์ หมายถึงว่าวางใจเสมอกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะ ได้ถวายทานกับ พระใหม่พระเก่า พระ มีศีลพระทุศีลสามเณรหรือใครก็แล้วแต่ที่สงฆ์ได้จัดไปให้วางใจเสมอกันทั้งหมด เหมือนกับในอรรถกถางามอันทสูตรที่มีเศรษฐีคนหนึ่ง ได้นอบน้อมทำการถวายทานด้วยความเคารพต่อภิกษุผู้ไม่มีศีล ภายในวันเดียวนั่นเองภิกษุรูปนั้น ก็ได้มาหาเศรษฐี และก็ได้ขอยืมจอบจากเศรษฐีเศรษฐีก็ใช้เท้าเขี่ยจอบไปให้กับภิกษุผู้ไม่มีศีลนั้น มีคนไปถามถาม เศรษฐีว่าทำไมถึงเอาเท้าเขี่ยบอกว่าในตอนเช้ากระผมได้ไปนิมนต์พระ และพระสงฆ์ทั้งหมดได้ตกลงยก ได้ให้พระผู้ศีลตรงนี้รูปนี้มาเป็นผู้รับทานแต่ผมจึงให้ด้วยความเคารพในสงฆ์ แต่ในส่วนตอนบ่ายนั้นกระผมไม่ได้มีความเคารพในตัวภิกษุผู้ทุศีลนั้นกระผมจึงได้ใช้เท้าเขี่ยจอบให้กับภิกษุผู้ทุศีลนั้น อันนี้คือเศรษฐีนั้นเป็นผู้ที่มีความเคารพยำเกรงในสงฆ์ จึงได้ให้ความนอบน้อมแก่ภิกษุแม้แต่ผู้ที่ตนเองไม่ได้มีความเคารพนับถือแต่อย่างใด แต่เห็นได้ว่าความเลื่อมใสเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ทานมีอานิสงส์มีผลมากดังนั้นวันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มีความศรัทธามีความเลื่อมใส เข้ามายังวัดใหญ่ชัยมงคลเพื่อทำการถวายทาน ทานเหล่านั้นก็ย่อมจะมีผลส่งผลย้อนกลับไปถึงท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนสมดังพระบาลีที่ได้ยกขึ้นมาเป็นนิเสระบทณเบื้องต้นนั้นว่าเยนะทัฏฐันติสัทธายะวิปัสสเนนะเจตสาตเมวะอันนังทัตติอัตมิโลเกปราหิกะ บุคคลเหล่าใดมีจิตผ่องใส ย่อมให้ข้าวด้วยศรัทธาบุคคลเหล่านั้นย่อมได้ข้าวนั่นเองทั้งในโลกนี้และโลกหน้า แสดงพระธรรมเทศนามาเห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาที่สุดขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี
มั้นตยังสาธุกาลังตถามาเต ยัง ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทามิ